แต่ อ๋อ ไม่รู้อะ ไม่เดี๋ยวจะ อันนี้ฮานอยก่อนลงฮานอยก่อน เฮ้ยเขียนให้มึงแล้วนะ ซื้อไปจ้ะ ซื้อไปจ้ะตัวไหนคนนี้ หลุดหลุดวิ่งวิ่งกันหลุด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 ไป นี่ไงใบอันเนี้ยอ่ะซื้อเนี่ยตามเนี้ยอย่าลืมอันนี้ด้วยเนี่ย เบิ้ลเนี่ย จัดไปเลยนี่ระวังให้ดีนี่ ไม่มันวันนี้อ่ะไอตัวเด่นเนี่ยมันชนโค้ดลับทั้งสองตัวเลยนี่ ชนโค้ดกูตัวเนี้ยมึงเห็นไหม มันชนโค้ดเราไงโอกาสที่ว่ามันจะมาด้วยกันเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงมาก ใช่ เปอร์เซ็นต์สูงจริงๆวันนี้ เอา มันมาก็คือมันถูกมันไม่มาก็คือมันไม่ถูกก็แค่นั้นมีอะไรเลย ใช่ไหม <laughs> มาก็คือมันถูกมันไม่มาก็คือมันกิน ก็ไม่เห็นมันยากตรงไหน มาก็ได้เบี้ยไม่มาก็ไม่ได้ก็แค่นั้น <laughs> ได้เขียนใส่ไอ้กระดาษไว้แล้วเดี๋ยวส่งให้แอดมินเดี๋ยวแอดมินเขาจะได้รันส่งให้น้องๆที่มีชุดโปรไง คิดว่านะไม่พลาด ไม่รู้อะวันนี้วันอาทิตย์ด้วยพลาดไม่พลาดก็ไม่รู้อะ มาก็มาไม่มาก็กินมีอยู่สองอย่างแค่นั้น ใช่ไหม ไปคิดอะไรมาก การเสี่ยงก็มี การลงทุนมันก็มีการเสี่ยงทั้งนั้นแหละ คิดเลยมาก ไม่คิดเลยสักอย่าง ใช่ อ้าว ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวันพารวยอีกแล้วนะคะวันนี้ป้าวันก็จะพาน้องๆมาจับตัวเด่นนะคะจับตัวเด่นค่ะเดี๋ยวป้าวันทำกล้องแป๊บหนึ่งกล้องป้าวันก็ไม่รู้พันผือซะแล้ว เอาค่ะน้องๆคนไหนที่สนใจ สูตร ทั้งไทยทั้งเทศทั้งลาวทั้งอะไรไม่รู้สารพัดอะ แอค ID ไลน์เข้ามานะคะอันนี้ก็จะเป็นธูปพี่ไข่ค่ะ ส่งฟรีนะคะทั้งสูตรทั้ง ธูปพี่ไข่ส่งฟรีนะคะสนใจก็ทักมาค่ะไม่สนใจก็ไม่ต้องทักมาค่ะเอาค่ะไปค่ะไปดูตัวเลขกัน น้องๆค่ะน้องๆที่มีชุดโปรเนี่ย คงจะทำสูตรกันไว้แล้วเนาะหรือว่าน้องๆไม่ต้องจับตามป้าวันก็ได้เนาะ น้องๆชอบตัวไหนก็น้องๆจับเลยลองทำด้วยตัวเองดูลูกแต่เพียงแต่ว่าป้าวันน่ะมาชี้แนะแนวทางแค่นั้นเอง เดี๋ยวเผื่อป้าวันนี่ไม่ได้ลงไม่ได้อะไรก็น้องๆก็จะได้ทำเองเป็นเนาะ เอาค่ะ วันนี้นะเลขตั้งหลักสองนะคะเลขตั้งหลักสองซึ่งก็จะชนกับโค้ดป้าวันทั้งสองตัวนะคะ เลขตั้งหลักสองชนกับโค้ดป้าวันสองตัวค่ะให้น้องดึงตัว หลักร้อยนะคะตัวแรกหลักร้อยค่ะ เลขตั้งหลักชุดที่สองนะคะ เลขตั้งหลักชุดที่สองค่ะ หลักร้อยนะคะหลักร้อยค่ะและให้น้องมาดูชุด B6 นะคะ B6 นะคะว่าเขาชนกันอยู่ที่ตัวไหน เขาชนกันอยู่ที่ตัวไหนคะและให้มาดูที่ A6 นะคะว่าเขาชนกันอยู่ที่ตัวไหน A6 และ B6 นะคะว่าเขาชนกับเลขตั้งหลักเราตัวไหนให้น้องดึงลงมาค่ะดึงลงมาค่ะ ดึงลงมานะคะดึงลงมาค่ะดึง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 ลงมาค่ะ เลขตั้งหลักตัวที่สองหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยค่ะตัวที่สามนะคะเลขตั้งหลักชุดที่สองค่ะเอาหลักหน่วยดึงลงมาค่ะ วันนี้เขาชนกับโค้ดป้าวันทั้งสองตัวเลยวันนี้โอกาสที่ว่าเขาจะมาด้วยกันเนี่ยสูงมากนะคะ เอาค่ะน้องๆดึงตัว สุดท้ายหลักหน่วยลงมาแล้วใช่ไหมก็ให้น้องๆวงกลมไว้ค่ะ ตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้ค่ะ เสร็จแล้วตีกรอบสี่เหลี่ยม ตัวสุดท้ายนี่ใช่ไหมเลขเด่นของเราอะเลขเด่นของเราตัวที่หนึ่ง เลขเด่นของเราตัวที่สอง ตัวที่สองนี่ให้วงกลมค่ะ วงกลมเสร็จแล้วก็ วงกลมอีกทีค่ะ เพราะสองตัวนี้เขาอาจจะมาด้วยกันนะคะเหมือนอย่างเช่นเมื่อวานน่ะ เพราะว่าเขาชนกับโค้ดประวันเนาะทั้งสองตัวเลยนะคะ แล้วก็ให้น้องมาดูนะคะให้น้องมาดู ให้น้องมาดู เลขสำรองค่ะเลขสำรองหลักหน่วยตัวสุดท้ายสุดค่ะ หลักหน่วยดึงลงมาตั้งค่ะดึงลงมาตั้งค่ะ ดึงลงมาตั้งนะคะดึงลงมาตั้งค่ะ แล้วก็ให้เอาหลักหน่วยเลขตั้งหลักครั้งที่สองนะคะตัวสุดท้ายสุด ตั้งข้างหน้าค่ะ ตั้งข้างหน้านะคะ แล้วก็วงกลมค่ะ แล้วก็เลขสำรองของเรา ตัวที่สองคือหลักร้อยนะคะ หลักร้อยและหลักหน่วยค่ะชุดสำรองที่อยู่หน้า A4 นะคะหลักร้อยและหลักหน่วยค่ะดึงลงมาค่ะตั้งเป็นคู่เลยค่ะ แล้วก็วงกลมค่ะ นะคะ ชุดโบราณเลขตั้งหลักชุดที่หนึ่งค่ะเลขโบราณเลขตั้งหลักชุดที่หนึ่งค่ะดึงหลักร้อยลงมาค่ะดึงหลักร้อยตัวแรกค่ะดึงลงมาค่ะ เอาไว้เป็นหลักหน่วยนะคะตั้งเป็นหลักหน่วยค่ะตั้งเป็นหลักหน่วยนะคะ ตั้งเป็นหลักหน่วยค่ะแล้วก็เลขโบราณ เลขตั้งหลักชุดที่หนึ่ง หลักหน่วยตัวสุดท้ายสุดเอาตั้งเป็นหลักสิบนะคะตั้งเป็นหลักสิบแล้วก็วงกลมค่ะ โอเคนะคะวงกลมแล้วใช่ไหม เลขโบราณ สูตรโบราณเลขตั้งหลักสูตรที่หนึ่ง เอาตัวสุดท้ายดึงลงมาค่ะตั้งเป็นหลักสิบนะคะตั้งเป็นหลักสิบค่ะ แล้วก็ไปเลขตั้งหลักชุดที่สองหลักร้อยตัวที่หนึ่งค่ะดึงลงมาค่ะตั้งเป็นหลักหน่วยนะคะ แล้วก็วงกลมค่ะ โอเคนะคะ โอเคเนาะ แล้วก็ ชุดสำรองของเรา หลักพันและหลักร้อยตัวที่หนึ่งและตัวที่สองค่ะหลักพันและหลักร้อยดึงลงมาค่ะ หลักพันและหลักร้อยดึงลงมาตั้งค่ะอย่าสลับตัวเลขนะคะตั้งตรงๆค่ะ ดึงหลักพันลงมาแล้วก็ดึงหลักร้อยลงมาตั้งแล้วก็วงกลมค่ะอ๋อไม่ต้องวงกลมก็ได้เพราะมันจบวงกลมละ ชุดสำรองค่ะชุดสำรองไม่ต้องวงกลมชุดสำรองค่ะ นะคะชุดสำรองนะคะชุดสำรองค่ะ และทีนี้น้องๆมาดูนะคะA7 ค่ะ A7 หลักพันตัวที่หนึ่งค่ะ A7 หลักพันตัวที่หนึ่งค่ะ A7 หลักพันตัวที่หนึ่งนะคะ ดึงลงมาค่ะ ดึงลงมาตั้งเป็นหลักสิบนะคะดึงลงมาตั้งเป็นหลักสิบค่ะ แล้วก็ให้ขึ้นไปเอาเลขตั้งหลักชุดที่สอง หลักหน่วยค่ะตัวสุดท้ายเอามาตั้งเป็นหลักหน่วยนะคะ โอเคนะคะสองชุดนะคะสำรองได้แล้วนะคะแล้วน้องดู ดู ชุดโบราณสูตรโบราณเลขตั้งหลักชุดที่หนึ่ง แล้วก็สูตรสำรองที่อยู่หน้า A4 เขามีตัวเลขอะไรชนกันมั่งคะเขามีตัวเลขอะไรชนกันมั่งคะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราได้ตัวเลขอะไรคะ เขาชนตัวอะไร เลขเบิ้ลน่ะเลขเบิ้ลเขาชนตัวอะไรให้เอาตัวนั้นนะคะดึงลงมาแล้ววงกลมค่ะ ดึงออกมาทั้งสองตัวนะคะทั้งชุดโบราณแล้วก็ชุดสำรองนะคะเขาชนกันอยู่ที่ตัวอะไรดึงมาเป็นเลขเบิ้ลแล้วก็วงกลมนะคะโอกาสที่เขาจะมาด้วยกันเนี่ยสูงมากแต่ป้าไม่รู้ว่า เขาจะมานอยกิจหรือว่านอยพิเศษป้าไม่รู้ค่ะนะคะอาจจะขึ้นไปนอยกิจหรือนอยพิเศษก็ได้เลขเบิ้ลชุดนี้นะคะ เอาค่ะก็คงจะจบแค่นี้อะเนาะคือหมดแล้วอะนะคะหมดแล้วนะคะหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะเลขเด่นป้าวันเนี่ยป้าวันเน้นให้เลขตั้งหลักตัวสุดท้ายนะคะเลขตั้งหลักชุดที่สองตัวสุดท้ายค่ะ ป้าวันเน้นให้เลขตั้งหลักชุดสุดท้ายตัวที่สองค่ะ เลขตั้งหลัก เลขตั้งB6 ค่ะ B6 ตัวสุดท้ายนะคะ B6 ตัวที่3 B6 หลักหน่วยค่ะ B6 หลักหน่วย ให้เป็นตัวรองนะคะ B6 หลักหน่วยให้เป็นตัวรองนะคะ B6 แล้วก็ A6 และ B6 เลขชนกันอยู่ใช่ไหม เลขชนกันอยู่ใช่ไหมป้าวันให้เป็นตัวรองนะคะแต่ระหว่าง2ตัวเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะมาด้วยกันเนี่ยคือสูงมากค่ะนะคะ เพราะว่าวันนี้เขาชนกับโค้ดลับป้าวันเนี่ยทั้ง2ตัวเลยนะคะและซึ่งก็เลขตั้งหลักเราก็ชนกันเนาะ เขาชนกันตึ้งตั้งเลยวันนี้โอกาสที่เขาจะมาด้วยกันสูงมากค่ะนะคะ เอาค่ะเดี๋ยวป้าวันก็จะส่งกระดาษ ที่ป้าวันได้เขียนตัวเลขใส่ไว้ให้หมดแล้วเดี๋ยวให้แอดมินรันให้น้องๆนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องเก่าหรือน้องใหม่ที่หรือว่าที่เพิ่งจองสูตรเข้ามาก็ตามนะคะ ถ้าน้องๆมีชื่อในชุดโปรที่สั่งสูตรของฮานอยเนี่ยทุกๆคนก็จะได้กระดาษแผ่นนี้กระดาษตัวเลขจากป้าวันนะคะจากป้าวันทุกๆคนค่ะนะคะ อย่างกับน้องๆที่ว่าเพิ่งสั่งสูตรมาเนี่ย ก็ลังเลเอ๊ะเราจะได้ทุนคืนเหมือนคนอื่นไหมเนาะเพราะเราเพิ่งสั่งก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวป้าวันก็จะออกมาจัดโปรให้เรื่อยๆอย่างน้องๆที่ว่าเพิ่งสั่งเข้ามาถ้ายังไม่ได้ทุนก็ให้คอมเมนต์มาบอกป้าวันใต้คลิปที่ YouTube นะคะถ้ายังไม่ได้ทุนก็ให้คอมเมนต์มา เดี๋ยวป้าวันก็จะทำโปรให้ก็2 วันอย่างเงี้ยก็คงได้ทุนคืนแล้วแหละเนาะ2 วันหรือวันหนึ่งอะไรประมาณอย่างเงี้ยป้าวันก็จะสลับกันไปกับลงหน้าช่อง แล้วก็มาทำโปรให้น้องๆวันไหนที่ว่าทำโปรให้น้องๆวันหรือ2 วันเนี่ยหน้าช่องป้าวันก็จะงดวางอย่างเงี้ย นะคะใครที่ยังไม่ได้ทุนก็ให้คอมเมนต์มาบอกป้าวันนะคะอย่างน้องๆที่ เพิ่งสั่งเข้ามาใหม่หรือว่า กำลังคิดจะสั่งเข้ามากำลังจะมาสั่งสูตรโปรนะคะก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องวิตกกังวลว่าเอ๊ะเราจะได้ทุนคืนไหมอะไรไหมไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวป้าวันก็จะออกมาจัดโปรให้เรื่อยๆค่ะนะคะ ก็จนกว่าน้องๆจะได้ ทุนคืนและก็มีกำไรนิดหน่อย แต่หลังจากนี้ไปถ้าป้าวันมาจัดโปรให้ก็อาจจะสักวันหรือ2 วัน ถ้าให้จัดยาวๆเป็นอาทิตย์อย่างนี้คงไม่มีแล้วค่ะนะคะเพราะว่ามันหมดโปรไปแล้วแต่ป้าวันก็จะมาจัดให้สักวันหนึ่งหรือ2 วันอะไรประมาณนี้ก็จะออกมาชี้แนะน้องๆด้วย ว่าจับตัวเด่นแบบไหนเอาตัวไหนมาใส่กับตัวไหนอะไรแบบไหน แต่อย่างที่น้องทุกๆคนที่ว่าเก่งแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะก็ลองจับดูเองนะคะ น้องๆชอบตัวเลขตัวไหนซึ่งจับเข้าไปใส่เลยแบบไหนมาแน่นอนค่ะเพราะว่าสูตรทั้งหมดเนี่ยคือป้าวันได้ตั้งไว้ให้หมดแล้วค่ะนะคะ เอาค่ะป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวป้าวันจะได้ส่ง กระดาษตัวเลขทั้งหมดเนี่ยไปให้น้องๆที่มีชื่อลายที่มีชื่อโปรอยู่นะคะ อย่างน้องๆที่ว่าไม่มีชื่อลายโปรอยู่เนี่ยก็ กระดาษตัวเลขแผ่นนี้ ก็จะไม่มีรันไปหาน้องๆนะคะ ซึ่งน้องๆก็ไม่ต้องทัก ID Line ไปหรอก เพราะว่าน้องไม่มีชื่อโปรเนาะ กระดาษตัวเลขเนี่ยจะรันไปให้สำหรับน้องๆที่มีชื่อโปร คือโปรเนี่ยคือ น้องๆเขาได้สั่งสูตรฮานอยเข้ามานะคะ อันนี้คือโปรค่ะป้าวันจัดโปรครั้งหนึ่งให้แล้ว ตอนนี้ป้าวันก็มาจัดโปรเพื่อคืนทุนให้น้องๆ ทั้งคืนทุนและกำไรอะนะคะ เอาค่ะน้องๆ ก็ป้าวันคงจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเนาะ เดี๋ยวสัก6 โมงเอ้ย สักทุ่มกว่าๆเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่า เลขของเราวันนี้จะไปได้สวยไหม หรือว่าจะหลุดหรือว่าจะอยู่หรือว่าจะไปนะคะ เพราะว่าการลงทุนเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเนาะไม่ว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าก็กี่วันมาแล้วเข้า2เด้ง3เด้ง5เด้ง6เด้ง7เด้งเนาะ ทุกๆวันมา ก็ป้าวันก็ไม่รู้อ่ะเนาะว่าตัวเลขเขาจะเป็นยังไงวันนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้น้องๆทุกๆคนโชคดีโชคดีกันทุกคนนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ